รอบค่ำครับ ขึ้นยางอีกแล้วครับ นำทีมงานโดยลูกพี่ช่วย ไทยมาดทวีสิน ระยอง ตลาดนพเก้า วัดนพเก้า สาย 36 ถนนครับ จัดไปครับลูกพี่ ยาวๆ เลยวันเนี้ย สามรอบ สามรอบซ้อน ไปไป โต้งยันว่าง สมัยน้อยจงเจริญ
สอง
จักเส้นเนาะบาดนี่ โอ้ บักหลายหนึ่งพุ่น ฮอดบ่ 50 มานี่
9 บวก 7
50 เส้นครับ
9 บวก 7 เป็น
มา
50 กว่าเส้น
50 กว่า โอ้ คือหมานแท้ช่วงนี้ เป็นร้อยแล้วตัวนี่ มานี่
ร้อย
เออ ไปไป เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวยืนเป็นไอ้ตัวดำเป็นกำลังใจให้
แม่นอยู่ เราสอง ไปสองมุมก็ต้องพักกันสองมุม
ไปไป มาหาพาเพิ่นขึ้นบน
โอ้ย มันหลายเลย แต่ก่อนมันเป็นตะแคงพื้นอยู่ เส้นหนาไม่ว่าเป็นกลายเป็นหนาโกนไปเลยเลย แต่ก่อนมันเป็นตะแคงพื้น
จัดไปรอบค่ำครับ รอบค่ำ
มันอะไรไปเลยแม่ เอาแม่เอา
เขาก็ไปคืนให้
ใจเย็นๆ เย็นๆ
ย้ำเดี๋ยวไป
แล้วกัน
กินอยู่เดี๋ยวภาษาซับหน่อย เปลี่ยนซีสลับแปะ